YuRiUkuri
สวัสดีค่ะ พบกับYuRiUkuriกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ gadget กันบ้างนะคะ เป็นไอเทมที่สาวๆ ยุคใหม่สมัยใหม่ต้องมีนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องกรองน้ำ Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้มีความเจ๋งมากๆเลย อย่างแรกก็คือสาวๆ ที่อยู่บนคอนโดแบบยูริเนี่ยค่ะ ต้องกินน้ำที่สะอาดใช่ไหมเราต้องดื่มน้ำวันละสองลิตรเพื่อผิวที่สวยงามเนาะ จะให้เราไปซื้อมาตลอดนะคะ หิ้วขึ้นตึกเนี้ยมันก็จะลำบากสาวเกินไป เราก็เลยงอเครื่องกรองน้ำมา ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าติดตั้งง่ายมากๆ เพียงแค่เสียบปลั๊กใช้ได้เลย และที่สำคัญเขามีน้ำร้อนเป็นฟังก์ชันร้อนไวภายใน สาม วิด้วย และไหนจะเป็นการกรองน้ำอัจฉริยะมากมายก่ายกองนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะคะ ป้ายยาไปพร้อมๆกัน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ดูกันเลย ปิ้ง
Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้มีระบบการกรองแบบ อาร์ โอ ที่สามารถกรองสิ่งสกปรกและสารเคมีต่างๆได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และทำความสะอาดน้ำด้วยแสง ยู วี ตัวนี้ติดตั้งง่ายแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีการเจาะท่อแต่อย่างใด การเติมน้ำสำหรับกรองก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ถอดถังข้างหลังออกมาแบบนี้ ใส่น้ำประปาหรืออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องน้ำสะอาดเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถกรองน้ำและพร้อมดื่มได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถกรองน้ำได้สะอาดจริงๆนะคะ โดยการที่ยูริเนี่ยใช้กาแฟนะคะ เทเข้าไปด้านหลังตัวถังน้ำกรองเราเนี่ยแหละค่ะ และลองดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะกรองน้ำออกมาได้สะอาดจริงๆหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะว่าใสสะอาดจริงๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ตัวน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นใดๆเลยค่ะ ดื่มได้สะอาดหมดจดกรองได้ทันใจ แล้วก็ไวรวดเร็วมากๆเลย สำหรับฟังก์ชันของเขานะคะ จะมีตัวเลือกอุณหภูมิให้มาถึง สี่ ระดับเลยนะคะ ทั้งอุณหภูมิห้องนะคะที่เป็น ambience นะคะ แล้วก็จะเป็นอุณหภูมิที่สามารถชงชาเครื่องดื่มกาแฟต่างๆได้อย่างหลากหลายนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ที่สำคัญสามารถกดเลือกปริมาณน้ำได้มากถึง สี่ ระดับเช่นกันนะคะ เราไม่ต้องมากะเกณฑ์คาดคะเนนะคะ ว่าจะกลัวล้นหรือไม่นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ และสำหรับใครที่จะชงกาแฟนะคะ ก็ร้อนเร็วทันใจภายใน สาม วิจริงๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกดนั้นนะคะ เราต้องกดตัวปุ่มล็อกนิรภัยนี้ออกก่อนนะคะ ปุ่มนี้นะคะไว้ป้องกันเด็กนะคะ ที่จะมาเล่นโซนต่างๆ เพื่อให้น้ำร้อนไม่ลวกนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมว่ามันร้อนจริงร้อนจังนะคะ กาแฟหอมๆกรุ่นๆยามเช้าก็ชงได้ง่ายได้เพียงใน สาม วินาทีค่ะ เป็นไงคะ ฟังก์ชันทุกอย่างครบครันมากๆ มาถึงพอเราใช้งานไปสักพักก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองใช่ไหมล่ะคะทุกคน การเปลี่ยนไส้กรองนั้นนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่บิดออกมาแค่นี้เองนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนไส้กรองได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องงอช่างอีกต่อไป จบครบทุกฟังก์ชันแล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายขนาดนี้เลยล่ะค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนพอดูยูริป้ายยาแล้วอยากได้กันเลยใช่ไหมคะ บอกเลยว่าคุณสมบัติของเครื่องนี้ครบครันมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการสอยตามแน่นอนค่ะ ซึ่งราคาของน้องเนี่ยก็ไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะคะ เพียงแค่ หนึ่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นราคาปกตินะ และตัวเครื่องนะคะก็รับประกันนานถึง สอง ปีเลยค่ะ สามารถส่งเคลม มีปัญหาอะไรนะคะ เข้าไปที่ศูนย์ Philips ได้ทั่วประเทศเลย ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อในออนไลน์ก็ได้นะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่ใต้ description box นะคะ สามารถเลื่อนลงไปได้เลยจ้า และก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ไว้ยูริมีไอเทมเด็ดๆ gadget ดีๆ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อะนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube YuRiUkuri ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ และพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ